ว้าว
โอ้โห
เอางี้ไหมเราไม่โกหกกัน ผมบอกให้คุณเลือกเลขไหนคุณก็เลือกคุณบอกผมเลือกเลขไหน ผมก็เลือก
โอเคมาเลย
จริงเปล่า
จริง
กี่ปันก็ได้ว่ากี่ปัน
พี่จับเลย
กี่ปันกี่ปันกี่ปัน
สิบห้าพอ
โอ้เยอะไป
เอาสิบสองสิบสอง
สองสิบสอง
อ่ะสิบสอง
เออ
อ่ะสิบสอง
มาต้องเชื่อกันนะ
หนึ่งโอเคมาหอกข้างแค่เขาจะพูด
ผมจะพูด
แต่จะฟังเราหรือไม่แล้วแต่
แล้วแต่ ฝั่งนู้น ฝั่งสีแดงคุณต้องเลือกหมายเลขสาม
โอ้โห
ฝั่งนี้คุณต้องเลือกหมายเลขหนึ่ง
มึงเป็นใคร
เราต้องเชื่อเขาไหมพี่
เอาไง
ไม่เป็นไรทีมเราเชื่อตัวเองน็อตเราหมายเลขหนึ่ง
โอเค เฮ้ยโอ้โหโอ้โหดูเลยเปิดกรรมการนี่มึงนี่เล่นจนมึงเอาหมดเลย
ผมหันหน้ามาเลย
มีการย่อ
สาธุสาธุถ้าผมไปจับสาธุ
สาธุอะไร
ก็สาธุไง
คุณไปจับทำไม
สาธุผมบอกแล้ว
สาธุทำไมสาธุไหม จะสาธุไหมอ่ะ
ก็สาธุแล้วไง
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็สาธุอ่ะ
ห้ามเปลี่ยนเลยนะสรุปเลือก
เอาเบอร์เบอร์เอาเบอร์หนึ่งเลย
กดนี่ไง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ห้ามเปลี่ยนแล้วนะเลือกหนึ่งนะ
ผมผมไม่เปลี่ยนแล้วฝั่งนู้นเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า
อะไรนะ
ฝั่งนู้นเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ดึงพร้อมๆกันหนึ่งกับสี่ทั้งคู่ดึงครับดึงดึงเฮ้ยเฮ้ย มาเทียบมาเทียบข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นนั่นนั่น
เอ้า เฮ้ย
อันนี้มันยืดได้
ยืด
อันนี้ยืดได้ไหมยืดได้สาธุ
เท่าไหร่นะคะสิบสอง
สิบสอง
นับนับอ้าวพร้อม ไป
สอง
เฮ้ยหนึ่ง
โอ้ยนิดเดียวนิดหน่อยมันเอาหมดเลย
อ้าวนับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามสามสามเร็วเอาเร็วเสร็จเร็ว
ห้า
หกสี่แล้ว
เจ็ด
เฮ้ยประคองไว้หน่อยแล้ว
แปด
โอเคแต่อีกสี่แล้วเก้าสิบแล้วสิบแล้ว
สิบ
โอเคสุดท้ายสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เดียวพอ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 
สอง